สวัสดีค่ะ อันนี้ออมสินเป็นคน present
อ่า
อันนี้เป็นใครตอบได้
อืม ประเทศไทยค่ะ
ใช่ อันนี้เป็นธงชาติ ในธงชาติของเราจะมีสีแดง ขาว และน้ำเงินไม่มีวนแล้วค่ะ
อ่า
อ๋อ
Hello everyone, today we're gonna start air pressure. Take some little water.
อืม
Then watch this. Put a cardboard
อือฮึ
under this.
Cardboard on top อืม
Like a little hat.
One two
Why do we do like
three
this?
อืม
เฮ้ย
ว้า
โอ้ย
ว What happened?
Amazing
อันนี้คืออะไรรู้ไหม
พริกไทย
พริกไทยใช่ เราใช้พริกไทยไปทำเจิม
ทำ
ถ้าเราไม่อยากให้มือเปื้อนเจลทำไงคะ
ทำไงครับ
ทำไงออมสิน
จิ้ม
อันนี้คืออะไร
อันนี้คืออะไร
soap
โซฟ
soap
ยืดเฮ้ย มันหนี
โอ้
โอ้ หมดเลยอะ
เจลวิ่งหนีเลยใช่ไหม
ดูสิ
เรามีน้ำใช่ไหม เรามีเทียนใช่ไหม
ครับใจดูดู
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
หวาน เฮ้ยเฮ้ยน้ำขึ้นน้ำขึ้นเอาสิเอาสิดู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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมอะ
ดูดูมันดูดน้ำขึ้นมา แล้วตรงนี้เป็นไง เทียนดับไปแล้ว
ดับแล้ว ตอนนี้เทียนดับแล้ว
อุ้ย
ไฟมันอาจจะไล่ให้น้ำมันขึ้น
อ๋อ อืมอืมใกล้เคียงนะ ไฟมันอาจจะไล่ให้น้ำมันขึ้นใช่ไหม
ใช่ หืม
มันขึ้นแล้ว
เออเริ่มกิน
จริงเห
มันเท่า
น้ำยัง
รอ
นี้
จริงเหรอ ไม่ใช่
เออ
แม่ใจ
มันอาจจะใหญ่
อุ้ยน้ำล้น
โอ้เป็นไงตอนนี้
เอ้
ตอนนี้น้ำ อ
ย น้ำสบายเลย
ื ม จากตอนแรกน้ำอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เราใส่หินลงไปเรื่อยๆ น้ำเขาก็
ล้น
ล้นออกมา
A ball. That's a ball, right? That's a
Oh, flower, flower.
flower.
Oh.
F f fan. F f frog. What?
And f f French fry.
Oh yeah, French fries. I didn't.
Yum, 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 yum.
We have five. We have, what is this?
I want, I don't know the choice. I want to eat French fries. Yum, yum, yum.
Oh, you want you don't want to you don't want to trace anything. You want to eat French fries. We have house here. We have cap here. So that starts with F two.
Flag, f, f, flag.
F f flag. Right. So.
Twenty-one, twenty-two. Twenty-two,
อือฮึ correct.
twenty-three, twenty-four, twenty-four, twenty-five. One, two, three, four, five.
จำออกมา จำออกมาที่ออมตอบ
One, two, three, four, five, six, seven. Seven
ครับ
planes.
รอพี่ออมมีอะไรติดตานะ
เออ ดูสิ
จระเข้น้ำโค้ก ไม่ถูกยังไม่ถูกจระ จระเข้น้ำแดงแล้วจระเข้ โอ้อร่อยเลยจระเข้น้ำแดงหวานหวาน
เอา โอ้ย
โอเค โอเค very good โอเค
พอพานอยู่ตรงไหนเอ่ย
Oopsie, I get this back. This.
เออใช่ใช่ใช่อ่ะอ่ะให้ พี่ออมสินก่อนทีละคนทีละคน
This, this, this.
อ่า พอพานนั่นเป็น จอจานจอจานใช้ดี
Oops.
ต่อไปเป็นคอระคางโอ้โหพี่ออมสินทำได้หมดเลย
I Pear. I never tasted
อืม
before, but that's okay. If you if you've been tasted, tell me, okay?
อืม อืมโอเค
Orange. Orange. Banana. Banana. Pear. Wow. Uh, uh, mango.
What?
Mango. Apple. Apple. Grape. Grape. Yay! Yay!
โอ้โหโอ้โห
โอ้เจอแล้วน้องไอเจอฮังจิ้น
เจออะไรเจออะไร
This.
ว้าวอันสุดท้าย
โอเค อ๋อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
มันครูค่ะ ตูด
เย้
Shall I wait?
จ้ะ
It's a little A.
เอ เอ
Start from here to there.
อือฮะ อือฮะ ปูด ดิ้ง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  เอ
ตัวที่
T.
ว้าว
Where is P? อืมโอ้ B บินใหญ่เลย เย้ ได้ไหมคะ
ได้อยู่ค่ะ
อ่ามี
ชี
อืม B
ตืดอ๋อ not very cool.
อืม
Place.
<laughs> two two pizza เอา
สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก
อ่า
Seventeen อย่างนี้
อ่า equal to เท่ากับ
Ten One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen.
thirty
ทำอะไรก่อนคะ
น้องหม่ำมะหม่ำหม่ำ
อืม อืมลงไปเข้าในท้องอ่ะ อันนี้เป็นคอของเรา
อืม
Like อันนี้อาหารต้องหยุดหยุดเพื่อดู อันนี้เป็นมาม่า
หืม
สีขาวเป็นอะไรอ่ะ
Stomach is a stomach.
Stomach ลงไปใน stomach แล้วก็เป็นสีเขียว
แล้วไป small intestine.
แล้วก็อะไรอีก ต้องไปห้องน้ำแล้วค่ะ
ทันไหมคะ
เออไม่ทันเออเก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 ดือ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 
Hurry up, hurry up.
A B B C D B B B
E
E E E E
ดูด้วยสิ
E F F G D. This is hard to do this. But if you're decorating, yeah, easy. Here, it must be a real house. We should take it off in here. Wow. It's a real for seeing this. Hello, my name is Alson.
เอา
This is Japan.
ทำนี้ อะไร
It's a Fuji Mountain.
Fuji Mountain.
Uh, this is the Gashapon is come from Japan too.
เออ
It's a Pikachu come from Japan. That
นะ
สวัสดีจ้า ฉันเป็นผีเสื้อ
ผีเสื้อเหรอ ฉันไม่เห็นผีเสื้อเลยสักตัว ไหนล่ะไหน
ฉัน ฉันอยู่ในไข่ล่ะ
ไข่เหรอไข่ใบเล็กๆเนี่ยน่ะเหรอ
มิมจับจับ
เธอจะกลายเป็นผีเสื้อได้ยังไง ไม่เห็นเถินผีเสื้อเลยสักนิด
จำ
โอ้ สวัสดีจ้า เธอทำอะไรอยู
อ้อสวัสดี
่
ฉันกำลังกินของโปรดของฉัน มันก็คือใบไม้
อ๋อ เธอตัวโตขึ้นเยอะเลยนะ แต่ว่าเธอก็ยังไม่เหมือนผีเสื้อเลยสักนิดอ่ะ
ขอบคุณสิ ถ้ามันเป็นสีสวยแสดงว่าฉันใกล้จะเป็นผีเสื้อแล้ว
อ๋อเหรอ
ฉันเป็นผีเสื้อ
ว้า ว เธอคือผีเสื้อจากไข่ใบเล็กๆวันนั้นน่ะเหรอ
ใช่สิ
ว้าว วันนี้เธอเป็นผีเสื้อแล้วจริงๆด้วย
ใช่
สีเธอสวยมากเลย ตัวก็โตขึ้นเยอะเลยด้วย
ขอบคุณสิ
ว้าว
ตอนฉันเป็นสีผีเสื้อฉันดีใจมาก เพราะทุกคนชมฉันเพราะฉันสวยมาก
อ๋อ ลกได้ไหมทีละอันเดียวคะ
ว้าว What is this? หอ ย
What's this? นี่ เขามีเขียนข้างบนนะปะหมุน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 
ใช่ สีแดงมีแอปเปิ้ลใครตอบได้
Ladybug.
อันนี้ อันนี้อมยิ้ม และดอกไม้ผีเสื้อ
ดอกไม้สีแดง เย่
คอคน
อืม
อ่า อันนี้
คอระฆัง
คอระฆัง
อู้ rectangle
น่าเจ้าเหรอ
upside down เหรอคะ
เจ้าเหรอ
อ๋อ อ่ะโอเค เอ ไอ turn เอ ไอ ตรงนี้แปะไหนดีครับ
อืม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 
ตรงไหนนะเอ๊ะ เอ๊ะถูกไหมนะ ตรงไหนนะ เอ ไอ
ปั๊มแล้วก็ปล่อย
นี่เหมือนหัวใจกำลังเต้นแล้วเขาแล้วเลือดก็สูบฉีดขึ้นไปฮึบ
เออ ปึ๊บ ปึ๊บ
สูบฉีดเลือดขึ้นมาฮึบ
ปึ๊บ
อ่า เห็นไหมเหมือนหัวใจเราเต้นอย่างนี้เลย อันนี้คือเลือดของเราไปเลี้ยงร่างกายของเรา
เออ เห็นไหมพอพอเต้นปุ๊บ มันก็มีเลือดออกไปเลี้ยงร่างกาย เออ
Don't see.
อ่าไม่ได้ดูไม่ได้ดู Oh, another one is
And this is another one. This is a little bit hard.
oh,
This is hard.
it's hard. No, it's easy.
This is so hard. And another one goes this here.
So easy.
Wow.
Yeah. Oh no! I need to go wash my face. วันหนึ่งทันทันจิโร่กินเห็ด
อืม
แต่นั่นมันเห็ดพิษ
อ๋อ
เนซึโกะบอก วันนี้เนซึโกะอยากอยากขึ้นบน อยากขึ้นบนต้นไม้ และไปเอาผลไม้ แต่ว่ามือพอมือไม่พอมือไม่ถึง
A day.
ก็เลย ต้องให้ทันจิโร่ช่วย